สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส เช้านี้พาพี่น้องเฮ็ดแนวกินอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้แกงเขียวหวาน อาหารไทยนะจ๊ะ ลาว วันนี้ลาวยังไม่ทำ จะทำเที่ยงๆ คือตำค่ะ อาหารลาว อันนี้มื้อเช้าสิบอกให้ฟัง เจ้าแกงเขียวหวาน เฮ็ดแกงเขียวหวาน หมู่เจ้าก็เฮ็ดเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างก็เฮ็ดสูตรไผสูตรมันนั่นล่ะ หมู่เจ้าก็เบิ่งวิดีโอข้อยไปก็แล้วกัน แล้วข้อยก็สิเว้าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> มื้อเช้านี่ข้อยไปหากิน คิดออกแล้วว่าเจ้าของสิแกงเขียวหวานหมู แต่ปรากฏว่าในหมู่บ้านน่ะมันบ่มีร้านขายกะทิสด บาดนี้ข้อยก็เลยคิดออกว่าตลาดอีกตลาดหนึ่งมันมีนี่หว่า คิดว่าหม่องหั้นมันต้องมีแน่เลย ขับมอเตอร์ไซค์ไป ขับมอเตอร์ไซค์ไป ย่างเลาะหาตลาดกะทิสด มันมีร้านขนมจีนบีบสดอยู่ร้านหนึ่ง ข้อยก็ไปย่างเบิ่งแล้วเด้ แต่ว่าคือบ่เห็น ขี่รถไปอีก เฮ้ย หาจั่งใดก็หาบ่เห็น ปรากฏว่า เข้าเซเว่นซะ ซื้อกะทิกล่อง บ่ได้ดอกกะทิสดพะนะ เอากะทิกล่องก็กะทิกล่อง ซื้อมากล่องใหญ่พู้นเด้ บัดทีนี้สักพักหนึ่ง บ่ทันได้มีพริกแกงว่าซั่น ก็เลยแวะไปร้านขนมจีนคั้นสดนั่นล่ะ เขาไปซื้อพริกแกง พริกแกงเขียวหวานค่ะว่าซั่น หันไป หึ กะทิสด เอ้า เมื่อกี้กูคือยังย่างมานี่อยู่หวา คือบ่เห็น <laughs> สูนเจ้าของอยู่ ไปซื้อกะทิกล่องใหญ่มา บัดทีนี้ก็เลยถามว่า กะทิสดขายครึ่งโลไหม เขาบอกโอเค ขายค่ะ ก็เลยได้ซื้อกะทิสดมาอีกครึ่งโล เทิงกะทิสดครึ่งโล กะทิกล่องฉันก็เลยบ่ใส่ เพราะว่าฉันปกติถ้าบ่จำเป็นอีหลีสิบ่มักใส่กะทิกล่องแฮงนะ เพราะว่าสีสันมันไม่สวย ฉันไม่ชอบ ฉันก็เลยได้ใส่กะทิสด มื้อนี้กะทิกล่องมาใส่ตู้เย็นไว้คือเก่า <laughs> เสียดาย อันนี้สิเว้าให้ฟังว่าบักเขือ ใส่บักเขือยาวเด้อจ้า บักเขือยาวๆ เพราะว่าสูตรของแม่ย่าสอนมา สูตรของแม่ย่าสอนมา เพิ่นสิบ่ใส่บักเขือเปราะบ้านเฮาเด้ นางสิมักใส่บักเขือยาว ฉันก็เลยเฮ็ดสูตรแม่ย่ามื้อนี้ แม่ย่าสอนมา ใส่ตามสูตรลาวเลย แต่ว่าลาวสิบ่ใส่ชูรสดอก <laughs> ลาวสิใส่รสดี แต่ว่าฉันเติมแต่งนิดนึง แต่ว่าบักเขือนี่ตามสูตรลาวเด้ ถ้าเอ็งใส่ทำแกงเขียวหวาน เอ็งต้องใส่มะเขือนี้นะ ใส่มะเขือยาว ถ้าใส่มะเขือนี่ไม่อร่อย ไม่อร่อยเพราะว่าอะไร บอกพื้นแม่ย่าแล้วเด้บัด เพิ่นบ่กินบักเขือพี่น้อง แม่ย่าข้อยเพิ่นบ่กินบักเขือเปราะบ้านเฮา เพิ่นกินบ่เป็น ฉันไปอยู่นำเพิ่นแรกๆ ฉันพา สามีฉันก็บ่เคยกินผักเด้ กินเป็นแต่บักแตงอย่างเดียวผักนะ ผักอย่างอื่นกินบ่เป็น ฉันไปอยู่ฉันก็พากินทั่วทีปทั่วแดน ผักเพิก ซื้อไปตำน้ำพริก ซื้อผักซื้อหญ้าไป เทิงบักแตง เทิงบักเขือ เทิงบักถั่ว เทิงมะระขี้นก เทิงยอดมะระ ตอนนี้แฟนฉันกินได้เบิด กินเป็นทุกอย่าง มักพร้อมมะระขี้นก เพราะว่า พ่อแม่ อยู่นำพ่อแม่เขา พ่อแม่เขาบ่พากินเนาะพี่น้อง เขาพากินแต่บักเขือยาวกับบักแตง บักแตงบ้านเฮาอะ แตงน้อยๆ อะ กินกับป่นน่ะ เพิ่นกินเป็นแค่นั้น บัดทีนี้มาอยู่นำฉัน 11 ปี กินเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ฉันพานางกินเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลย พาลูกเขาเจ้ากินไปทั่วทีปทั่วแดนพะนะ เอา มันก็มีประโยชน์ได้หลาย อย่างเช่นมะระขี้นกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นแบบ เขาเอิ้นอีหยังก่อ ต้านอนุมูลอิสระ เพิ่นว่ากินแล้วดี นี่เสร็จแล้วแกงเขียวหวานข่อยเป็นใด เจ้าก็เบิ่งเอาเด้อ ปรุงแบบใดแบบใด ไผสิเฮ็ดนำก็เฮ็ด ผู้ใดก็สูตรไผสูตรมันล่ะ แกงเขียวหวานบ่ได้ยาก ใส่แค่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงรสดี ผงนั้นแค่นั้นก็แล้ว แล้วก็อันเกลือนิดหน่อย ใส่เกลือเข้าไปนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า